หลานของย่าอยากกินอะไรล่ะ หนูอยากกินไอศครีม ฉันรู้สุด มันคือไอศครีมทอด เพื่อไอศครีมมีรสชาติที่อร่อย เราต้องสับเป็นชิ้นๆอย่างประณีต อ๋อ มันง่ายมากเลย คุณย่ากับฉันสามารถทำได้เหมือนกัน เย่เย่เย่ย่าง่ายเหมือนปอกกล้วย ระวังด้วยสาวน้อย อย่าโยนอาหารในครัวสิ ไม่ดีเลยนะ
Okay.
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้เมื่อส่งมือสมัครเล่นไปทำงานนะ ไม่ นี่ไม่ดีเลย ฉันจะทำใหม่ดีกว่า เราต้องเทนม แล้วก็ครีมลงไปบนพื้นผิวเรียบๆ จากนั้นก็หั่นผลเบอร์รี่ ทั้งสตรอเบอรี่ จากนั้นก็ใส่นมลงไปเลย ตอนนี้ก็สับทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อมันแข็งตัวแล้ว เราสามารถม้วนมันเข้ามาแบบนี้ได้ ใช่แล้วฉันก็ทำได้เหมือนกัน ตัดแล้วก็ม้วนไม่เห็นมีอะไรซับซ้อนเลย ตอนนี้ฉันใส่มันลงไปในแก้ว แล้วก็ตกแต่ง ฉันจะเพิ่มวิปครีมลงไปด้วย แต่มันดูสิ้นไปหน่อยนะ งั้นตกแต่งด้วยสครีเทลสีรุ้ง แล้วก็ขนมด้วย ใส่ลงไปเลยเพื่อความสวยงามแล้วก็โอริโอ ตอนนี้อยากจะหั่นไอศครีมของฉันเป็นชิ้นๆ
Awesome!
จากนั้นก็ราดซอสสตรอเบอรี่ลงไปด้วย คุณย่ากำลังทำผิดนะคะ แต่ซอสมีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นฉันใส่เยลลี่หมี และตามด้วยผลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ด้วย สุดท้ายโรยด้วย sprinkle โรยลงไปเลย perfect มากเลย
Awesome!
ไม่ได้เรื่องเลย นี่เจนดูและเรียนรู้นะ เธอสามารถตกแต่งไอศครีมด้วยผิวเลมอนได้ รสเปรี้ยวของเลมอนเข้ากันได้ดีกับไอศครีมหวานๆเลยล่ะ และเปลือกมะนาวยังมีประโยชน์ด้วยนะ เอามาตกแต่งได้ไม่เหมือนใคร
Yes!
เติมน้ำแข็งเล็กน้อย แล้วก็ไอศครีมของเราจะได้คืนรูปนานขึ้น และให้เหมือนในการเสิร์ฟเช่นเดียวกับร้านอาหารที่แพงที่สุดเลย ดีใจจัง แล้วก็ใส่น้ำแข็งแห้งไปด้วย เพิ่มควันแล้วก็ครอบฝาไว้ โวล่าเชฟทำออกมาได้สวยงามมากเลยล่ะ วิเศษมาก ใช่แล้วไอศครีมของคุณย่าก็ดูประทับใจเหมือนกันนะ ส่วนของพี่สาวของเรามีของหวานหลายอย่างเลยล่ะ งั้นมาดูกันว่าหนูน้อยเกาหลีจะชอบของใครมากที่สุด หนูอยากกิน ว้าว มีสตรอเบอรี่และก็วิปครีมด้วย อร่อยจังเลย โอ้ อันนี้มีหมอกด้วย อะไรกันเนี่ย ว้าว นี่แหละที่หนูต้องการ คนเยอะมากเลย อ๋อไม่ มันเปรี้ยวมาก อันนี้ดูแปลกจังเลย รสชาติก็ไม่ดีเหมือนกัน
You. No.
หนูเลือกอันนี้ เย้ ฉันชนะ ฉันรู้ว่าน้องสาวต้องการอะไร
Let's go!
คุณย่าคะก่อนเลยกำลังหิวนะ หนูอยากกินอมยิ้ม ขอสีสันสดใสเลยนะ
All right, all right.
ได้เลย อย่างนี้นี่เองย่าเข้าใจแล้ว ย่าเคยทำแบบนี้มาตั้งหลายครั้งแล้วล่ะ เราต้องเคี่ยวคาราเมล และเพื่อจะทำมันเราต้องเติมน้ำตาลลงไปในน้ำ ตอนนี้ต้องคนตลอดเวลาเลย เธอรู้สุดเหมือนกันใช่ไหมเอมมา งั้นก็ทำตามย่านะ พวกเขาทะเลาะกันตลอดเวลาเลย ดูเหมือนว่ามีอะไรซับซ้อนนะ น้ำตาลแล้วก็น้ำใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วก็คนใช่ไหมล่ะ
Oh.
Awesome!
เราต้องตรวจสอบอุณหภูมิของคาราเมลก่อนเทลงในแม่พิมพ์ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะแตกก็ได้ เยี่ยมมาก ตอนนี้เราสามารถเทมันลงไปในแม่พิมพ์ได้แล้วล่ะ แล้วก็เพิ่มเฉดสีรุ้งที่กอเลียต้องการ ใช่แล้วคุณย่าดูและเรียนรู้ไว้นะคะ โอ้จริงด้วย กอเลียอยากได้อมยิ้มสีสันสดใส ใช่แล้วย่ามีสีย้อมธรรมชาติด้วยนะ คุณย่าแข็งแรงจังเลยค่ะ ย่าทำได้ทุกอย่างละจ้า ตอนนี้เราสามารถเทลงในแม่พิมพ์กันได้แล้วล่ะ ย่าจะใส่ไม้ลงไปก่อนที่คาราเมลจะแข็งตัวด้วย คาราเมลเริ่มเป็นก้อนแล้ว งั้นเรามาทำอมยิ้มกันเลย โอ้ว้าวย่าชอบนะเนี่ย ฉันจะบิดคาราเมลให้เป็นเกลียว จากนั้นจะบิดให้เป็นอมยิ้มอันใหญ่ไปเลยล่ะ คอยดู แบบนี้ไง มันออกมาสวยงามมากเลย ว้าว โอ้ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะคาราเมลของฉันมันไหม้หมดเลยอะ หลานย่าเธอนี่ไม่ระวังเลยนะ แล้วฉันทำยังไงดีอะ โอ้ใช่แล้ว น้องสาวของฉันมีดินน้ำมันอยู่ มันต้องทำได้แน่ๆสีสันสดใสเหมือนกัน งั้นก็เอาออกมาแล้วก็ปั้นกัน ทำให้เหมือนไส้กรอกเลย ปั้นแบบนี้ให้เหมือนเอมม่าที่ทำนะ และฉันได้เอายิ้มใส่ลุงเหมือนกัน มันกินไม่ได้แต่ก็สวยเหมือนกันนะ ออกมาไม่เลวเลย ทุกคนพร้อมแล้ว แล้วเธอจะเลือกอะไรล่ะกอเลียอมยิ้มจากคุณย่า หรืองานปั้นสวยๆจากพี่สาวล่ะ หรืออมยิ้มจากเชฟ หนูอยากลอง อยากลอง อันนี้ มันดูปกติดี แต่รสชาติแปลกๆอ่ะ
Oh.
งั้นมาลองอันนี้กันเลย แปลกจังทำไมมันมีกลิ่นเหมือนดินน้ำมันของหนูเลยอ่ะ งั้นมาลองกัน ใช่ นี่มันคือดินน้ำมันของหนู ใครทำมันพังแบบนี้เนี่ย โอ้สวยจังเลยอะ ทั้งหวาน อร่อย และสวยงามมากเลย หนูเลือกอันนี้แหละ เย้ ฉันทำมันได้ ครั้งนี้หนูอยากกิน มันฝรั่งทอด ใช่แล้วมันเป็นจานที่ทำได้ง่ายมากเลย พี่เจนเชฟและคุณย่าจัดการได้แน่ๆ คอยดูนะ ใช่แล้ว ตอนนี้จะหั่นมันฝรั่งเป็นแว่นๆแบบนี้ คอยดูนะ เอ้า หนูไม่มีของแบบนั้นน่ะ ต้องหั่นด้วยอะไรอะ เราต้องคิดอะไรที่ทำแทนได้ละกัน อะไรดีนะ อ่ะใช่แล้วเจอแล้ว หวีของฉัน นั่นฝันร้ายชัดๆเลย แล้วไงอะหนูว่ามันต้องทำเป็นแผ่นสวยๆได้เหมือนกันแหละ ไม่ล่ะเจน ฉันจะทำมันฝรั่งแผ่นสวยๆให้ดู ดูสิ ฉันสั่งอุปกรณ์อะไรมาด้วย มันจะช่วยให้ฉันทำมันฝรั่งที่ออกมาได้สวยงามเลยล่ะ ใส่ไม้เข้าไป แล้วก็แบบนี้แหละ โอ้เวอร์มาก ของย่าดีกว่าเยอะแบบวิธีดั้งเดิมนะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันลงไปในหม้อกันเลย เธอขอมันฝรั่งทอดนะคะ ไม่ใช่มันฝรั่งทอดแบบนั้นนะส่วนฉันจะทอดมันฝรั่งในหม้อทอดกรอบนะ หม้อทอดกรอบงั้นเหรอ งั้นฉันต้องทำอย่างนั้นไม่เหมือนกัน มันสุกแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องเอาไปเสิร์ฟอย่างสวยงาม ด้วยผงปาปริก้าแล้วก็เกลือ ย่าก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน และเคล็ดลับของฉันก็คือซอสมะเขือเทศใส่ลงไปเลย สิ่งที่เธอต้องการก็คือเกลือ เสร็จแล้วกินเลยหลานย่ามันฝรั่งของคุณย่าน่ากินมากเลยล่ะ ของพี่สาวก็ดูดีนะ แต่ของเชฟสิ มันสวยมากเลยล่ะ หนูจะเริ่มจากอันไหนดีอะ แล้วนี่คืออะไร ซอสมะเขือเทศเยอะเกินไปไหมอะเจนต้องเป็นคนทำแน่นอน เพราะเธอชอบซอสมะเขือเทศ ก็โอเคนะ พอกินได้ นี่มันฝรั่งทอดจริงๆงั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างที่เราต้องการเลยอะ ว้าว อันนี้ดูเจ๋งมากเลย แต่รสชาติยังอร่อยสุดๆเลย อร่อย หนูเลือกอันนี้ละค่ะ เย้ ฉันชนะ ว้าว ช็อกโกแลตคินเดอร์ นี่มันต้องสนุกแน่ๆ มีเซอร์ไพรส์กำลังรอเราอยู่ แบบยิ่งใหญ่เลย ไม่เลว มาดูกันว่าฉันได้อะไร ฮะ นี่มันตลกร้ายชัดๆ ข้างในมันเป็นไข่ดิบ ตอนนี้ฉันเริ่มจะกลัวที่ลองของตัวเองแล้ว ดูเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตนะ เยี่ยม ใช่แล้ว มีสองอะไรเล็กๆข้างในด้วย ฉันหลงกลซะแล้ว นี่มันก็ไข่ดิบเหมือนกัน ฉันไม่อยากจะเสี่ยงเลยอะ โอ้ใช่แล้วฉันสามารถร้อยไข่ของฉันฟักตัวออกมากันได้ เธอกำลังทำอะไรเนะ่ะ เดี๋ยวเธอก็รู้ ดูสิ ไข่ของเธอกำลังสั่น ดูพวกมันสิ ลูกเจี๊ยบตัวเป็นๆ ทั้งขนปุยทั้งน่ารัก โอ้ น่ารักจังเลย มาดูกันเถอะว่าเราได้อะไรกันในรอบนี้ ฉันคนแรก โอ้ไม่นะ มันไม่ใช่จริงๆ ไม่ใช่ อ๋อมันมี ทำไมเธอไม่ดูล่ะ
Okay.
เอาล่ะแล้วเราก็รู้กัน โอ้จะอ้วกมันคือ ฉันได้แบบเธอเลย เยอะ ใช่แล้วเข้าใจเรารู้มันคืออะไรอีธาน ฉันไม่ว่าไม่ควรเปิดฝานะ ฉันได้กองใหญ่กับเพื่อนเลย มันไม่ใช่แบบที่เราคิดหรอกมั้ง ของฉันกลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตเลย ไม่ อย่าเปิดนะ มันเป็นขนม จริงๆแล้วมันคือนูเทลล่าแหละ ฉันชอบมันที่สุดเลย เธออยากได้ของฉันได้ไหม เอาสิ ขอบคุณ ฉันไม่กลัวหรอก ทั้งหมดมันคือนูเทลล่า แล้วก็แค่ถูกลองนะ ลองดูสิ ไม่ ก็ได้นะ อร่อย และฉันก็มีเยอะเลย แบ่งเอมม่าด้วยสิ ใช่ เอมม่าลองดูสิ โอ้อะไรกัน อร่อยดีนะ ขอเพิ่มอีกสิ อี ปลา มันทั้งเมือกทั้งเหม็นคาวอ่ะ เอมม่าเธอก่อนเลย เอาเลยเอมม่า ฉันเหรอเอาก็ได้ อย่างน้อยมันก็เป็นชิ้นเล็ก อย่า ฉันไม่ชอบสักนิด อีธานตาเธอแล้ว ฉันทำไม่ได้อะมันเหม็นมาก ฉันจะปล่อยมันกลับลงน้ำดีกว่า ขอให้มันมีความสุขนะ ดูสินี่ดีขึ้นเยอะเลย เหลือแค่เธอแล้วจูเลีย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ครั้งนี้ฉันจะทำอาหารให้ดู กลิ่นหอมจังเลย เราหิวแล้วอ่ะ มันมีเยอะสำหรับทุกคนเลย เอาสิ อร่อยและดีต่อสุขภาพ สงสัยจังว่ามีอะไรมาเสิร์ฟ โอ้ถามจริงแค่ชิ้นเดียวเองเหรอแถมยังเล็กมากด้วย อ๋อของฉันมันใหญ่มากเลยและอร่อยสุดๆแน่นอนฉันจะเหมือกมันทุกอย่างให้หมดเลย ของฉันเล็กมากเลย เธอไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแย่นะ ว้าวเอมม่า ใช่ คารันจ้องอะไรกันปกติฉันก็กินแบบนี้แหละ อย่างน้อยก็ขอให้มันอร่อยแล้วกันแต่นี่แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ยแถมยังบาดเหงือกด้วย จูเลียเธออยากแบ่งฉันไหม ไม่แม้แต่น้อยไปขอเอมม่าสิ นี่มันยอดเยี่ยมเลย เอมม่าแบ่งให้เพื่อนรักของเธอหน่อยสิ ไม่มีทาง ใจร้ายมาก โอ้ฉันเกือบจะลืมไปนะซอสไง เอานี่ไป ขอบคุณมันอร่อยขึ้นจริงๆด้วยเมื่อกินกับซอสอะกินเลย อร่อยจัง อ๋อฉันกินนี่ไม่ได้แน่ใครก็ได้ช่วยทีนี่มันเกินไปแล้วนะ ใจเย็นก่อนนี่มันไม่ง่ายสำหรับใครทั้งนั้นเดี๋ยวฉันเริ่มก่อนแล้วกันโอเคไหม โอ้ไม่นะมันเริ่มจะเผ็ดแล้ว ขอน้ำด้วย เอาไปสิเอาไปสิเอาของฉันไม่ของฉัน หลีกไปนะ เอาให้ตายพอกันทีเอามาให้ฉันทั้งคู่แหละฮ่าเขายังชั่วขอบคุณนะจูเลียกินแล้ว ฉันเหรอไม่ดีกว่ามั้ง จัดการได้แล้ว ก็ได้ก็ได้ อ๋อฉันเหมือนแม่มังกรเลยตอนนี้มันกำลังระเบิดในปากของฉัน เอมม่า เราควรหนีกันดีกว่า จริงด้วยหลบเร็ว ฉันเข้มแข็งฉันทำได้อะไรนะ ว้าวมันเต็มไปด้วยลูกกวาด ลูกกวาดสีแดงด้วยเจ๋งพวกเธออ๋อก็นะช่างเถอะ 1 2 3แค่นี้เองเหรอแตงโมจิ๋ว ฉันได้ของจริง อย่าถึงเวลาหั่นแล้วฉันก็เซียนแกะสลักแตงโม นี่มันบ้ามาก เธอเหมือนกำลังกระหายเลือดเลย ดูสิมันสมบูรณ์แบบขนาดไหน โอ้ไม่นะ ให้ตายฉันทำมันเจ๊งแล้ว เพราะเธอรู้ไหมว่าเธอสามารถรู้ว่าแตงโมลูกไหนดีด้วยการเคาะ อ่ะนี่ไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการเลยเอาฉันออกไปที เดี๋ยวฉันช่วย มันติดอะเราจะทำยังไงดี
Oh, come on!
ฉันว่าฉันรู้แล้วถ้าทุบมันไม่ได้ก็เอามารวมกันสิ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะช่วยด้วย โอ้ว้าวบรอกโคลีถามจริง ฉันชอบมันสุดๆเลย ให้ตาย ต้องกินมันจริงๆเหรอ ทำไมจะไม่ล่ะ นายชอบบรอกโคลีงั้นเหรอ นายบ้าไปแล้ว ฉันจัดการมันให้หมดไวๆ
Uh-oh.
แค่ดูก็รู้สึกแย่แล้ว ส่วนรสชาติยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ฉันไม่มีทางเลือก ฉันกลืนมันไม่ลง
ทางนี้
จบสักที โว้ฉันไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นนักวาดรูปอะ ฉันแล้วสินะ ถึงเวลากินหมวกของฉันแล้ว ฮ่าฮ่าบรอกโคลีมันดีต่อสุขภาพนะรู้ไหม ตอนนี้ฉันแข็งแรงกว่าเดิมอีก
Awesome!
รอบใหม่แล้ว และพวกเราทุกคนได้คุกกี้แสนอร่อย โอ้ฉันได้ของเล่นวิเศษเล็กๆด้วยละ ต้องแบบนี้สิ ขอยืมหน่อยสิ ฉันก็ต้องใช้เหมือนกัน เย้ดูของฉันสิ มันกำลังโตขึ้น มันได้ผล อร่อย ก็เหลือแค่ฉันแล้วสินะ สงสัยจังว่าจะทำให้คุกกี้ใหญ่ได้ขนาดไหน มาดูกันเลย มันขยายเร็วมาก อะไรกัน มันกำลังหายไปไหนแล้ว ทำให้คนโลภมากเลย มันย้อนกลับมากัดฉัน ฮ่าฮ่าอีธาน ขอบคุณสำหรับโอริโอนะพ่อหนุ่ม มันดีมากเลย เจ๋ง มัชเมลโล่คือที่สุดเลย เห็นด้วย เริ่มได้เยี่ยมมาก ขอพูดหน่อย ฉันได้อะไรกระจิตเดียวเอง แต่ฉันรู้วิธีกินมันนะ ทุกคนชอบกินมัชเมลโล่ปิ้งใช่ไหมล่ะ งั้นฉันจะปิ้งให้ตัวเองเลย แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะ โอ้ใช่ ฉันจะเอามันมาใช้ด้วย อร่อยจังเลย ฉันไม่ต้องมีเยอะก็มีความสุขได้ อยากแลกกันไหมอะ ตกลง เยี่ยม มันน่ากินสุดๆเลย เอาล่ะ งั้นฉันจะเอามัชเมลโล่มาผสมกับช็อกโกแลต แล้วก็ปั่นๆให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ซอสพริกลงไปด้วย ซอสพริกกันเหรอ เพื่ออะไร เดี๋ยวเธอก็รู้ เธอกำลังลุกเป็นไฟ มัชเมลโล่ของเธอกันด้วย ใจเย็นทุกคน ทุกอย่างอยู่ใต้การควบคุม และตอนนี้ฉันมีน้ำจิ้มที่อร่อยที่สุดอีกด้วย เดี๋ยวก่อนนะ โอ๊ย นี่ฉันประเมินเธอต่ำไปเหรอ เธอกำลังทำอะไรเนี่ยอย่าผลักสิ โทษทีเรามาแลกกันมา ก็ไม่เลวนะ เยี่ยม ตอนนี้ฉันก็ได้กินแครกเกอร์เครื่องมัชเมลโล่สุดอร่อย เธอมีเยอะมากเลยแบ่งให้ฉันก็ไม่เสียหายนะ โทษทีนะ ใจร้ายจังเลยอีธาน งั้นฉันทำขนมอีกอันละกัน เธอกำลังทำของอร่อยๆอีกแล้ว ฉันว่าฉันทำน้ำจิ้มมาพอแล้ว แต่ถ้าเครื่องดื่มล่ะ เธอเนี่ยอัจฉริยะเลย แต่ถ้าใส่ขนมอร่อยลงไปได้ล่ะ สตรอเบอรี่แล้วก็M&M ต้องเข้ากันสุดๆแน่นอน และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือวิปครีม น่ากินสุดๆเลย ให้ฉันกินบ้างสิ ขอฉันลองหน่อย ไม่ ฉันต่างหากฉันอยากลอง เอามือออกไปนะ ดอริโต้เยี่ยมเลย ดูถุงของฉันก่อนสิ มันอลังการมาก ไม่เหมือนของฉันเลย และก็จิ๊ดเดียว เซ็งจัง งั้นฉันจะกินแล้วนะ อร่อยจังเลย ฉันรอไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นฉันขอเพิ่มซอสพริกตาบาสโก้ด้วยนะ นี่ระวังหน่อยโว้วนั่นซอสพริกเหรอเยอะมากเลย ฉันรู้ แต่ฉันชอบแบบนี้ตาบาสโก้ไม่ทำให้ฉันโกรธสักนิด เขากล้าจังเลย แต่ยังไม่หมดนะ ฉันยังสามารถเพิ่มซอสด้วยอีกด้วย และนี่แหละที่เขาเรียกกันว่ารสชาติจ้ำจนนะ จ้ำจนนั่นเหรอ งั้นลองดูก็ไม่เสียหายนะ อ๋อ ไม่ นี่มันเผ็ดสุดๆเลย เป็นไงล่ะ นี่แหละโทษของการขโมยขนมของฉัน ฉันต้องการดับร้อนด่วนเลย นี่มันไม่ช่วยเลย ฉันต้องการน้ำ แถวนี้ไม่มีเลย แต่ฉันมีซอสนะ เอามาให้ฉันเร็วเข้า มันเผ็ดกว่าเดิมอีก นายกินมันได้ยังไงเนี่ย ฉันมีความอดทนนะสิ จูเลียเธอแล้ว โอ้ฉันพร้อมแล้ว แต่มีนิดเดียวเอง นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า นี่มันเศษขนมนี่ ตลกจังเลย ว้าว ฉันโชคดีสินะเนี่ย นี่มันหมากฝรั่งอันเบ้อเริ่มเลย ฉันต้องพุงกางแน่ ทำเอาจานของพวกเราจืดไปเลยอะ
Really?
ให้ตายเหอะ แตงโมก็เจ๋งดีนะ แน่นอนมันเจ๋งกว่าถ้าเธอได้ใหญ่กว่านี้อะหมายถึงของฉันใช่ไหมะ นี่มันลูกมันเริ่มเลย โอ้โห ของเธออาจจะใหญ่กว่า แต่นั่นก็ไม่ทำให้แตงโมของฉันอร่อยน้อยลงนะ อร่อยจัง แค่กินผลไม้มันน่าเบื่อจะตายไป ดังนั้น เธอกำลังจะทำอะไรนะ ทำไมต้องเจาะรูด้วยล่ะ น่าสนใจจังเลย มันจะทำให้ฉันสามารถปั่นน้ำข้างในได้ยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันก็ดื่มมันได้แล้ว เป็นไงล่ะ ชาลอตเหลือแค่เธอแล้วล่ะ ฉันว่าฉันจะใช้ช้อนเป็นตัวช่วย แตงโมหวานมากเลย และเนื้อก็ฉ่ำมากด้วย น่าอิจฉาจังเลย เจ๋งมากเลย ไม่ใช่แค่ดูเจ๋งนะ มันยิ่งกว่านั้นอีก และตอนนี้ฉันเทน้ำโซดาลงไป มันจะทำให้ฉันทำได้เครื่องดื่มที่ไม่เหมือนใครออกมา มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไปใช่ไหมล่ะ ฉันรู้สึกอิจฉาสุดๆเลย ฉันก็อยากกินแบบนั้นเหมือนกัน นี่แหละที่ฉันต้องการ นี่มันสวรรค์สุดๆเลย เราพร้อมจะช่วยนะ โอ้ไม่ล่ะ ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้นแม้แต่หยดเดียว ใหญ่ตะกละ ฉันว่าเมนทอสจะทำให้เธอสนุกขึ้น คิดได้ดีนี่ อ๋อเธอทำอะไรลงไป ทั้งตัวฉันเหนียวไปหมดเลย แล้วก็แทบไม่เหลือให้ดื่มแล้วด้วย นูเทลล่า เยี่ยมเลย แต่ทำไมโหลเล็กจัง และช้อนใหญ่ขนาดเนี้ย เพื่ออะไรกันเนี่ย ฉันว่าทุกอย่างมันถูกแล้วนะ ทั้งขนาดของช้อนและก็โหลของฉันด้วย ฉันก็มีความสุขเหมือนกัน พวกเธอเห็นไหมขนาดนูเทลล่าของฉันน่ะ เห็นด้วยเลย นี่แหละชีวิตดีๆ นี่แหละอร่อยสุดๆเลย เธอเห็นไหมเขาเริ่มกินแล้ว แล้วช้อนชานั่นคืออะไรอะ มาแลกกันไหม ของฉันมันใหญ่เกินไป ไม่ห้ามสลับนะนี่มันผิดกฎ แล้วก็ห้ามทำด้วย ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ห้ามสลับอะ ทำไมต้องเข้มงวดขนาดนี้ด้วยอีธาน อร่อยจัง แต่พอใช้ช้อนคันนี้แล้วมันเหนื่อยมากเลย ฉันรู้แต่มันตลกมากเลยที่ได้ดูอะ กินด้วยนิ้วก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ยังไงรสชาติของมันก็ยอดเยี่ยมอยู่ดีแหละ เอาล่ะ มาเอาเชือกออกดีกว่า เห็นด้วยเลย เอาออกเลย ฉันว่าฉันน่าจะปิดปากพวกเขาไว้นะ ง่ายมากเลยที่จะแกล้งมัน ชาลอตเรามามัดอีธานกันเถอะ เห็นด้วยเลย100%ไม่เห็นต้องใจร้ายกันขนาดนี้เลยสาวๆ แล้วเราก็ไม่ลืมปากของเธอด้วยนะ อย่างนี้ดีขึ้นเยอะเลย พยายามต่อไปนะ เราขอมีความสุขกับนูเทลล่าของเธอกันละกัน หมากฝรั่งนี่มันดีสุดๆเลย และฉันก็ได้มาเยอะเลย เธอคิดงั้นเหรอ นี่สิของจริงจานของเธอที่ไม่ติดสักนิด งั้นก็แบ่งสิ ไม่มีทางทั้งหมดเป็นของฉัน
Okay.
ออกก็ได้ งั้นฉันจะเริ่มก่อนละกัน แต่ก่อนอื่นต้องเอากระดาษห่อออกก่อน นี่ทำไมถึงโยนขยะมาทางฉันล่ะ โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ระวังด้วยเจ็บนะ โอ้โทษที ฉันไม่ได้แค่เดียวเยอะที่สุดนะ แต่ยังอร่อยที่สุดด้วย ตาฉันลองเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว โอ้ยอร่อยจังเลย เดี๋ยวฉันจะตามไปเร็วๆนี้แหละ แต่ฉันยังหลักลองของเธออยู่นะ งั้นเหรอ ก็เอาไปสิ อีน่าขยะแขยง ก็ตามนั้นแหละ ของฉันหมดแล้วอะงั้นฉันจะแอบจิกมาจากอีธานละกัน ห้ามแตะนะ เธอทำแบบนั้นทำไมอ่ะ อย่าพ่นใส่ฉันสิ ทางเดียวที่จะป้องกันขโมยยังไงล่ะ เขาทำแบบนั้นกับฉันเหมือนกันแหละ เธอนี่ไม่มีมารยาทบ้างเลยเหรอ ช่างเถอะนะพวกเธอเตรียมให้พร้อมกับลูกโป่งที่ฉันกำลังจะเป่าดีกว่า โอ้ไม่นะ มันต้องระเบิดใส่พวกเราแน่ๆ ต้องหยุดเขาเดี๋ยวนี้แหละ ยอมรับเลยนี่มันสนุกมาก มากเลย